นี่นะครับในช่วง question share นะครับวันนี้นะครับเราจะไปหาคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับจากโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะครับเขาจะแชร์คำถามอะไรให้เราบ้างไปดูกันเลยครับนี่ครับสาวๆคนนี้นั่งอยู่ครับ หมอจะมาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ช่วยเขียนคำถามใส่ในนี้ให้พี่หน่อยนะ ถามอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ วัยรุ่น เกี่ยวกับปัญหาในวัยรุ่นที่เราเคยพบเคยเจอ ครับเสร็จแล้วนะครับวันนี้อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทั้งหนึ่ง สวัสดีครับน้องๆทำอะไรกันอยู่เอ่ยให้น้องเขียน ปัญหาที่เกี่ยวกับวัยรุ่นอะไรก็ได้เขียนใส่ในนี้เลยเป็นคำถาม อยากจะถามอะไรเขียนได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเจอกันที่ห้องเรียนนะครับ
โอ้โห เด็กโรงเรียนนี้ครับเสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะครับและช่วงนี้ครับ Question Share นะครับ ช่วงนี้นะครับทุกคำถามของวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวจะมีคุณหมอมาตอบให้นั่นเองครับในโอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับนะครับอาจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากุลกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
สวัสดี
สวัสดีครับหมอโอสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ และส่วนด้านขวาของเรานะฮะเป็นเรียกว่าตัวเมฆขิงๆของโรงเรียนนี้ครับชื่อน้อง
ค่ะ
จ้านครับ
จัดจ้านนั่นเองครับผมืซึ่งล่าสุดเนี่ยโชว์จัดจ้านแพ้ไปครับ
อ ม
<laughs> ไปรวบรวมคำถามมาได้มากี่คำถามครับ
น่ะไม่ได้นับเลยครับเดี๋ยวผมขอนับ
ครับผมไม่ต้องนับครับหยิบมาเลยดีกว่าครับอย่างเงี้ย นะฮะคำถามแรกเลยครับ
ทำไมวัยรุ่นถึงยอมใช้ยาเสพติดง่ายดายเพื่อให้เข้ากลุ่มเพื่อนได้
ยาแก้ไอ
สามกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยยาแก้ไอนะครับบางคนนี่ถึงขั้น ร่วมใช้แอลกอฮอล์ยาน้ำยาล้างเล็บนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเลย
หมอโอครับปัญหานี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของเยาวชนไทยครับยังไงครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่นโดยส่วนใหญ่ด้วยซ้ำที่ก็เลือกที่จะไม่เลือกใช้ยาเสพติดมันมีไหมที่วัยรุ่นหลายคนก็ตัดสินใจว่าจะได้แบบเหมือนเพื่อนก็มีค่ะวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่กำลังแสวงหาการยอมรับ
ครับผม ครับ อ๋อ
ของ คนอื่นการยอมรับของคนอื่นเนี่ยมันสร้างความรู้สึกดีสร้างความรู้สึกมั่นคงให้กับตัวเราเพราะฉะนั้นบางทีหลายๆครั้งเนี่ยวัยรุ่นหลายคนก็เลือกที่จะ
ครับ
ทำอะไรเหมือนคนอื่นเพื่อจะได้รู้สึกว่าเอ้ย มันแบบเข้ากลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นความน่าเป็นห่วงที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยพฤติกรรมบางอย่างที่ทำกันในกลุ่มเพื่อนนะคะ เด็กวัยรุ่นหลายคนที่ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งในจิตใจที่ไม่พอนะมีความรู้สึกเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวเองหรือรู้สึกรักตัวเองที่ไม่ดีพอเนี่ยก็จะตัดสินใจทำอะไรที่รู้ว่าทั้งรู้ว่ามันเป็นการทำร้ายตัวเองทำร้ายครอบครัวนะคะทำลายอนาคต
ครับผม ครับ ครับ
แต่ก็ยังเลือกทำเพียงแค่แลกกับการได้รับการยอมรับเหมือนเพื่อน
ครับผม
ซึ่ง จริงๆแล้วก็อยากให้น้องๆคิดดีๆนะคะเพราะว่าหลาย
ครับผม
ๆ ครั้งเนี่ยพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างมันก็นำไปสู่ผลที่ต้องบอกเลยว่า มันบางอย่างมันเรียกคืนไม่ได้นะคะ
ครับผม เคยลองยาครั้งหนึ่งเพื่อนกินเราก็กินตามครับเพื่อนแต่เพื่อนเป็นตุ๊ดหมดเลยกินยาคุมกำเนิดครับ บอกว่าแล้วเดี๋ยวหน้าอกจะขึ้นครับ เราพยายามแบบอยากเข้ากับเพื่อนได้เขาทั้งห้องเป็นตุ๊ดหมดเลยอ่ะยอมกิน เรากินครับผมผลเสียตามมาทุกวันนี้แหละครับผม
อย่างนั้นเลย
ถ้าเพื่อนเราโดนแฟนทิ้งมา เราควรพูดยังไงให้เขาหายดีอย่างรวดเร็ว
ก็บอกว่าเฮ้ยดูเราสิเราก็โสดเหมือนกัน เรายังอยู่ได้
เออ ครับผม
หมอคิดว่าบางทีเราคิดเราจะพูดยังไงดีเนาะแต่บางครั้งเนี่ย
ครับ
เวลาที่อกหักมาเวลาเสียคนรักมาเนี่ยสิ่งที่เราบางทีเราอยากได้มากที่สุดคือเราแค่อยากได้คนฟัง
ครับผม
นะคะบางทีอาจจะไม่ต้องพูดเลยแค่นั่งฟังล้อจับมือเห็นใจนะแสดงความรู้สึกเป็นห่วง
ครับ
แค่นี้บางครั้งเนาะจากการที่รู้สึกว่าถูกปฏิเสธถูกคนไม่ได้รักเนี่ยการที่รู้สึกว่ามันมีใครสักคนที่เฮ้ยรักเราพอที่จะยอมนั่งฟังเราบ่น
ครับ
นั่งฟังเราเสียใจเนี่ยหมอคิดว่าแค่นี้ก็บางครั้งเนี่ยช่วยเพื่อนมากๆแล้วนะคะแค่พูดว่าเอ้ยไม่เป็นไรยังมีเราอยู่นะ
อ๋อ ครับ
เพื่อนๆก็ยังมีเรายังมีครอบครัวมีคนอื่นๆที่ยังรักเขา
ครับผม
นะคะแล้วก็ช่วยเตือนสติเขาละกันเนาะหมอคิดว่าอันหนึ่งที่สำคัญเวลาที่เสียคนรักคือเราจะมองแต่สิ่งที่เราเสียนะคะแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องมองว่าบางทีสิ่งที่เราเสียไปบางทีมันก็อาจจะมีอะไรดีในชีวิตของเราเหมือนกันอย่างเช่น
ครับผม ครับผม
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันทุกวันนะวันนี้ก็ชีวิตอย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอปัญหาปวดหัวทุกวันนะคะให้นึกไว้เสมอว่า
อืม ฮะ
คนที่ไม่ได้รักเราเนี่ยนะไม่ได้รักเราพอที่จะแบบดีกับเราเนี่ยอย่าเสียดายที่จะเสียไปแล้วก็ให้เขาใช่ยังไงนะเขาก็ไม่ใช่อยู่ดี
ครับ ใช่ใช่ที่เราทิ้งเขามาตลอดเลย
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดพี่แจ็คมีเพื่อนอยู่พี่แจ็คจะถามจะบอกเพื่อนว่ายังไงครับ
เป็นโชคดีของเขา
อะไรนะครับ
จะพูดกับเพื่อน
แกดูฉันสิแกโดนทิ้งแค่ครั้งเดียวฉันโดนมาสองครั้งแล้ว ครั้งแล้วกับครั้งเล่า เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทน ไม่ใช่แน่นอน <laughs> ครับผมจะบอกเพื่อนอย่างนี้เลยครับ
การเรียนรู้เรื่องเพศที่ดีที่สุดต้องศึกษาทางไหนครับ
ก็ศึกษาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะหมอคิดว่าอย่างเรื่องของระบบการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็น่าจะมีหลักสูตรที่เชื่อถือได้นะคะศึกษาจาก
ครับ
คนใกล้ชิดที่เราคิดว่าเขาน่าจะให้คำปรึกษาได้ดี
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นพ่อแม่บางคนพ่อแม่ก็พูดเรื่องเพศกับลูก ถ้าเกิดพ่อแม่ไม่ได้พูดด้วย หรือรู้สึกว่าพ่อแม่ก็ไม่น่ารู้เราอาจจะปรึกษาคนใกล้ชิดคุณครู
ครับ
นะเพื่อนเนี่ยปรึกษากันก็อาจจะต้องระวัง เพราะบางทีอาจจะรู้ไม่ต่างกัน
ครับ
รู้เท่าๆกันอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีข้อมูลที่ผิดๆถูกๆเต็มไปหมดเลย
ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะยากที่เราจะเลือกเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าก็เลือกศึกษาจากแหล่งที่ จริงๆเรามีเว็บไซต์หลายอันนะคะ องค์กรหลายอย่างก็เข้ามาทำในเรื่องเพศศึกษา คลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะก็
เออหรือว่ารายการเราก็ได้
หรือเข้ามาในรายการเรานี้ก็เป็นแหล่งเพศศึกษาที่เชื่อถือได้นะคะ
ครับ
เขาถามว่าทำไมวัยรุ่นถึง สักครู่นะครับ
ครับผม ทำไมวัยรุ่นถึงเขียนลายมือแบบนี้ อ่านไม่ออกเลย
ทำไมวัยรุ่นถึงฮิตกิจกรรมล้อชื่อพ่อแม่
เฮ้ยบุญเติมอ่ะโอ้
มาคิดว่าการล้อกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องพ่อแม่นะแบบบางทีมันก็เป็นความสนุก
ครับผม ครับผม
นี่จะสนุกเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อคนที่ถูกล้อเนี่ยมีอาการโกรธ
ฮะ
หงุดหงิดฉุนเฉียวพอมันสนุกคนที่ล้อก็เลยยิ่งอยากล้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด น้องไม่อยากให้คนมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่เช่นล้อทุกครั้งแล้วน้องโกรธเนี่ย
ครับผม
น้องก็อย่าโกรธ
ฮะ
นะคะพอไม่โกรธเนี่ยมันไม่สนุกเดี๋ยวเลิกไปเอง
อ๋อ ครับ
เหมือนกันนะคะในทุกๆเรื่องถ้าเราไม่อยากให้ใครล้อเราในเรื่องไหนเนี่ยเราทำใจอย่าโกรธนี่ถามว่าจะทำใจยังไงล่ะที่จะไม่โกรธ
ครับผม ฮะ
อันดับแรกเลยคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องต้องโกรธใช่ไหมถ้าพ่อชื่อลงแล้วมันมีอะไรต้องโกรธ
ครับ อ๋อ
เหมือนเราเขามาล้อว่าเฮ้ยผมยาวเราไม่เคยโกรธเลยก็เราผมยาว
ฮะ อืม ได้ครับ
แม่นถูกไหมเฮ้ยมีหูอ่ะ
เฮ้ยอีอ้วน โกรธไหมอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องโกรธไม่ต้องล้อว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องโกรธ
กึ่งจริงกึ่งเจ็บ
คืออย่างเงี้ยนะให้มีหลักคิดอย่างนี้ถ้าอะไรที่ไม่จริงเนี่ยก็ไม่รู้จะไปโกรธทำไมก็มันไม่จริง
ฮะ ครับผม ฮะ
จริงไหมที่วัยรุ่นเป็นวัยที่คิดถึงแต่ตัวเองก่อนคนอื่น
รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น
แล้วแต่คน
ฮะ
วัยรุ่นหลายคนถูกเลี้ยงมาให้รักตัวเองได้ง่ายถูกเลี้ยงมากับครอบครัวที่อบอุ่นทำให้เกิดความรู้สึกว่าเขาเป็นที่รักของเขาประสบความสำเร็จในการเรียนเป็นที่รักของครูแต่วัยรุ่นหลายคนก็ไม่โตมาแบบรักตัวเองเป็นนะทำให้หลายคนก็รักคนอื่นเยอะเช่นโอ้โหแบบรักเพื่อนมากเพื่อนจะบอกทำอะไรไปซ้ายบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาแต่พ่อแม่นี่บอกให้เดินตรงก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดมันก็แล้วแต่คนก็ต้องบอกว่าเป็นวัยที่สนอกสนใจตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของ
ครับผม
รูปร่างหน้าตาแต่ไม่ได้แปลว่ารักตัวเอง
ฮะ
นะคนที่รักตัวเองได้ดีคือคนที่รักข้างในของตัวเองได้ดีรักว่าตัวเองเป็นคนที่มีนิสัยดีอย่างไรรักที่ตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถอะไรรักที่ตัวเองรู้ว่าตัวเรามีความหมายกับใครหมอตอบนี้แล้วกันว่าวัยรุ่นไม่ได้รักตัวเองทุกคนแต่วัยรุ่นสนใจตัวเองเยอะ
ครับ ครับ
การที่ผมติดหมอนข้าง ถ้าขาดหมอนข้างจะนอนไม่หลับ เป็นโรคจิตอ่อนหรือเปล่าครับ
ผมเป็นเลยครับผมต้องถูไถสไลเดอร์กับหมอนข้างทุกวัน ผมต้องกอดวัดเหวี่ยงเหมือนมันคล้ายๆอาการตกมันเล็ก
ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ถือว่าเป็นโรคจิตนะคะก็เป็นแค่การที่เราติดอย่างอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราอาจจะแบบเคยชินกับการทำมานานๆอย่างเช่นบางคนก็ติดผ้าเน่าอย่างเงี้ยต้องมีผ้าเน่าอยู่กับตัวตุ๊กตาเน่าๆเก่าๆอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเอามากอดหรือบางคนก็ติดหมอนข้างคือเป็นสิ่งที่เราทำจนเคยชินสมองเนี่ยเวลาที่ทำอะไรชินๆมันก็จะถูกฝึก
ๆครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะคะให้ทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆหรือชอบทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆไม่ได้เป็นโรคจิตนะคะเลิกได้ไหมก็เลิกได้ก็พยายามที่จะก่อนรัดฟัดเหวี่ยง10นาทีวันนี้ขอเป็น5นาทีละกันแล้วก็ค่อยๆลดลงหรือหาอย่างอื่นมา
ครับ ครับ ครับผม ว่าจะเปลี่ยนแล้วครับ อ่า
มาแทน
ผมรู้ว่าหมอหมายถึงอะไรจากหมอนข้างเปลี่ยนเลยเป็นหมอนทองนะครับทุเรียนครับ
เป็นหมอนหนุน
แผลเต็มตัวเลยครับเนี่ย
ดีดี
ใช่ไหมผมไม่ได้คนโง่เห็นป่ะหมอสื่ออะไรผมรู้
เก่งเก่งเก่ง
ครับในห้องครับ มีคำถามอะไรยกมือหน่อยครับ หอยทากของพี่เมื่อกลางวันมีโอกาสได้ไปเล่นบอลลูนโป้งกับน้องเขาครับ เรียกว่าเธอย่างเท้าแบบ สุดแรงเกิดครับ
อยากจะให้คุณหมอบอกวิธีการเช็คอาการมะเร็งเต้านมหน่อยค่ะ
ก็จริงๆไม่ยากนะคะแต่ต้องบอกเลยว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเจอในวัยรุ่นน้อยมากๆแต่ว่าเราควรจะต้องฝึกคลำในเรื่องของก้อนที่เต้านมเดี๋ยวเราจะมีในแบบนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ที่เราต้องฝึกคลำเพราะว่าบางทีก็จะมีก้อนที่ต้องพูดจริงๆว่าส่วนใหญ่ส่วนน้อยมากที่จะเป็นมะเร็งแต่จะมีก้อนเนื้องอกนะคะที่อาจจะโตตามประจำเดือนอย่างเงี้ยเป็นไปได้ถ้าเกิดจะคลำเจอก้อนที่ค่อนข้างแข็ง
ครับ ครับ
กดไม่เจ็บอันนี้ให้ระวัง
ครับผม
วิธีการทำยังไง
ครับ
เดี๋ยวดูนะคะ <laughs> ก็ต้องให้เอามือเนี่ยยกขึ้น <laughs> นะคะแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งใช้มืออีกข้างหนึ่งในการจับนี่แล้วก็คลำ ใช้อาจจะใช้2นิ้วใช้แบบ
ครับ
2นิ้วค่อยๆคลำ
ครับผมเพื่อเห็นว่ามีก้อนเนื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
คำถามนี้ดีนะคะได้แอบแตะอ่างพี่แท็ก <laughs> อันนี้ก็คลำไปให้ทั่วๆรอบเต้านมถ้าเกิดคลำได้เจอว่ามันมีอะไรที่แข็งๆ
ครับผม ครับ ครับ ผมเจอแข็งๆนะครับน่าจะเป็นเต้านมนะครับ
<laughs> เป็นกล้ามเนื้อนะเป็นกล้าม
อ๋อไม่กล้ามเนื้อเลยครับอ๋อคำดูถ้าสมมติเราจะรู้ได้ไงว่ามีก้อนเนื้อมันจะแบบ
ก็คือมันจะมีความแตกต่างก็คือเนื้อของเต้านมเนี่ยมันก็จะมีความหยุ่นระดับหนึ่งแต่ถ้า
ครับ ครับผม
เราคลำทั่วๆนะคะใช้ประมาณ 2-3 นิ้วเนี่ยนะคะคลำรอบๆวนๆไปรอบๆเต้านมถ้าเจออะไรที่มันแข็งๆผิดปกติ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ ลองดูนะคะว่าถ้ามันดูไม่เปลี่ยนแปลงตามประจำเดือนเดี๋ยวไม่
ครับ ครับ
มันยังดูก้อนโตขึ้นเรื่อยๆหรือแข็งกดเจ็บเยอะนี่ก็ไปพบคุณหมอ
ครับ มาแล้ว
ค่ะอยากถามคุณหมอว่าการเรียนเป็นหมออะค่ะต้องเรียนหนักกว่าคนอื่นหรือเปล่าคะแล้วก็เน้นเรื่องวิทย์คณิตมันจำเป็นด้วยเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ถามว่าเรียนหนักไหมก็ต้องบอกว่าเรียนหนักนะคะของหมอเนี่ยต้องบอกเลยว่าตารางเนี่ยจะเต็ม
ครับ
เกือบทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของพอปี 4 5 6 ก็จะมีการขึ้นไปปฏิบัติงานจริงกับคนไข้ที่วอร์ด ก็จะต้องมีการดูคนไข้มีการขึ้นเวรอยู่เวรทั้งคืน
ครับ ครับ
นะคะ แล้วเช้าวันต่อมาก็ยังต้องเรียนตามปกติไม่ได้หยุดนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ถามว่ามันก็ เรียนหนักจริงนะคะ แต่ถามว่าต้องเก่งไหมเนี่ยหมอคิดว่าแค่มีความพยายาม
ฮะ
นะ คนเรียนหมอเนี่ยเป็นคนที่ต้องมีความอดทนกับมีความขยัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีใจรัก
ครับ
เราจะทำอะไรได้ดีเมื่อเรารู้สึกว่าเรารักและเป็นอาชีพที่เราอยากจะทำ นะเราก็จะยอมรู้สึกว่าการเหนื่อยการขึ้นเวรดึกการอ่านหนังสือเยอะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่หนักหนาจนเกินไปเพราะเรารู้สึกว่าเรารักและมีความสุขที่จะทำถามว่าต้องเรียนวิทย์คณิตไหมวิทย์คณิตเนี่ยมันเป็นคล้ายๆว่าด่านแรกสำหรับการนำไปสอบคือเรายังมีการวัดมาตรฐานการสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยใช้ในเรื่องของ
ครับ
วิชาหลัก นะคะซึ่งจริงๆพอเข้าไปเนี่ยถามว่าคณิตได้ใช้ไหมเนี่ยไม่
ครับ
นะเพราะว่ามันก็มันอาจจะใช้คำนวณยาคำนวณสูตรยาอะไรอย่างนี้บ้างนะคะคำนวณขนาดยาแต่ว่าไม่ได้ใช้แคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าการเรียนสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นรากฐานของการฝึกคิด
ฮะ ห้องนี้ใครอยากเป็นหมอบ้างครับ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวหน้าทั้งนั้นนะครับ
คืออยากถามคุณหมอค่ะว่าถ้าเราดื่มนมไม่มากพอจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของวัยรุ่นไหมคะ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเราถูกพูดให้เชื่อว่ากินนมกินนมจะได้สูงนะคะแต่ว่าต้องบอกว่างานวิจัยเนี่ยมันยังออกมาไม่ได้ชัดเจนว่าการกินนมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้สูงไม่งั้นทุกคนสูงกันหมดแล้ว
ครับ ครับผม
ความสูงของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของกรรมพันธุ์นะแล้วก็อาหารการกินโดยรวมแต่ถามว่านมเนี่ยมีความจำเป็นยังไงคือนมเป็นแหล่งของแคลเซียม
ครับ
ที่เราควรจะได้ในวัยรุ่นเพราะการสะสมความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะนี่ไม่ได้พูดเรื่องความยาวของกระดูกหรือความสูงของกระดูกแต่เป็นความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยมันจะสะสมอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะคะในช่วงวัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้น
ครับ ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเป็นช่วงที่ค่อยๆสลายกระดูกลงเพราะฉะนั้นใครที่สะสมมวลกระดูกให้ได้เยอะๆในช่วงนี้อัตราการสลายก็คือสลายไปเท่ากับคนอื่นก็ยังเหลือความหนาแน่นของกระดูกที่ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำว่า
ครับ ฮะ
นมเนี่ยก็มีความสำคัญที่จะทำให้เด็กวัยรุ่นสะสมมวลกระดูกได้ดีนะคะซึ่งนมที่ควรจะกินได้พอในวัยรุ่นก็คือ
ครับ
3-4 แก้วต่อวัน
โอ้
ทีนี้ใครกินไม่พอหรือกินน้อยกว่านั้นเนี่ยเราได้แคลเซียมจากแหล่งอื่นได้นะคะปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยก็มีแคลเซียมแคลเซียมเม็ดก็สามารถจะรับประทานได้
ครับ ครับ
นะคะ
ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ครับที่ควรจะสะสมมวลกระดูกครับ
จริงๆมันก็ไปเนี่ยค่ะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเยอะๆนะคะแล้วก็ไปถึงแบบ30 ปีประมาณนั้น
อ๋อถึง30เหรอครับ
30 35 หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นช่วงมวลกระดูกสลายค่อยๆช้าลง
อ้าว
อยากจะถามคุณหมอค่ะว่าจริงหรือเปล่าคะที่เวลาวัยรุ่นเนี่ยดูทีวีมากๆแล้วจะเกิดพฤติกรรมการเลียนแบบได้ง่ายขึ้นนะคะ
สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเป็นสิ่งที่เราเห็นครอบครัวเราเพื่อนเราโรงเรียนเราแม้กระทั่งสื่อเทคโนโลยีไม่ว่าจะในทีวีหรือในจอ โทรศัพท์ของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลกับเรื่องของความคิดที่ถามว่าจะมีผลกับใครมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณในการกรอง
ครับ ครับผม
นะคะในการ รับข้อมูลที่ได้มาเนี่ยยังไงคนที่มีวิจารณญาณที่ดีมีการคิดวิเคราะห์ที่ดีนะคะรับสื่อเหล่านี้มาก็อาจจะรู้สึกว่าเรารู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์แล้วเราก็เสพอะไรส่วนที่มันไม่ได้ไม่ใช่เราก็ตัดออกไปแต่น้องหลายๆคนก็ไม่ทันนะคะพอเสพสื่อเหล่านี้มากๆก็อาจจะเกิดพฤติกรรมที่อาจจะอยากเลียนแบบนะเช่นเราก็ปกติเราก็นุ่งกางเกงธรรมดาแต่พอเริ่มโอ้เห็นสั้นเสมอจิมแล้วก็ดูน่ารักดี
ครับ ครับ ฮะ อ่าฮะ
หลายคนก็เริ่มเอ๊ะฉันก็อยากจะเสมอจิมกับเขาบ้างอย่างนี้
ครับ ครับเลือกเสพแล้วกันเลือกเสพสื่อแล้วกันฮะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าการคิดวิเคราะห์ซึ่ง
ครับผม
ต้องฝึกให้เป็นเยอะๆในวัยรุ่นนะคะ
ครับผม โอ้โหชายในฝันของห้องนี้ ขอเสียงแบบหล่อๆนะฮะขอเสียงแบบหล่อ
ครับคุณหมอครับ
นี่
ผมและเพื่อนๆนะครับเคยดูหนังมาจึงอยากรู้ว่าน้ำหอมเนี่ยกลิ่นของมันสามารถเพิ่มอารมณ์ทางเพศได้หรือเปล่าครับ
อ๋อ
ๆไม่น่าทุกวันนี้เขาพยายามอาบน้ำตลอด
น้ำหอม
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีผล
ครับ
ได้กับบางคนนะคะเพราะว่าเรื่องของกลิ่นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีเรื่องของการกระตุ้น
ครับ ครับ
นะคะความรู้สึกทางเพศนะคะเป็นเรื่องของการกระตุ้นฮอร์โมนบางอย่างให้มีความรู้สึกมีการอารมณ์ตื่นตัวน้ำหอมหลายๆอย่างก็พยายามจะสกัดกลิ่น
ครับ
นะคะที่แบบทำให้คนที่ดมแล้วเนี่ยรู้สึกแบบ มีกลิ่นแบบ หอมนะคะรันจวนอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดการเคลิบเคลิ้ม
ครับ ครับผม
อยากรู้จักบางทีเดินผ่านวูบหนึ่งก็ สะดุดหันไปมองอย่างเงี้ยก็มีนะคะ
ครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้น้ำหอมกลิ่นการบูน
ถ้าน้ำอสุจิมีกลิ่นคาวผิดปกติจากที่เคยมันเป็นเพราะอะไรครับ
คือผมสงสัยคนที่เขียน คือเขา
ข้างหลังสะดุ้งนิดนึงครับผมอ่านอันนี้
ก็ต้องบอกว่าจริงๆน้ำอสุจิเนี่ยมันองค์ประกอบส่วนใหญ่ของน้ำอสุจิเนี่ยเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะคะซึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดการสะสมนะหลายๆวันมันก็จะมีการทำให้เกิดกลิ่นคาวเพิ่มขึ้นได้นะคะ
ครับผม
4 5 6 วันไม่ได้มีการเอาออก
ครับ
ก็จะทำให้มีกลิ่นคาวมากกว่าการที่ออกอยู่สม่ำเสมอทุกวันนะคะนอกจากนี้เนี่ยน้ำอสุจิก็เป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนสภาพตามอาหารการกินที่เรากินนะเช่นถ้าวันไหนกินปลาร้าเนี่ยน้ำอสุจิก็อาจจะมีกลิ่น
ครับ อ่าฮะ ฮะ
ขึ้นมาได้หรือยาปฏิชีวนะยาที่ทานก็จะมีผลกับเรื่องของกลิ่นของน้ำอสุจิได้
ครับ
อยากให้เพื่อนสนใจที่นิสัยมากกว่ารูปร่างหน้าตาของเราอยากให้คุณหมอช่วยจริงๆ
บางคนเนี่ยเพื่อนเลือกคบกันที่หน้าตาพอหน้าตาสวยเราก็ให้ความสำคัญกับเขา นะฮะในวัยรุ่นผมเคยรู้สึกแบบนี้ครับเพราะทุกคนก็ให้ความสำคัญกับผมตลอดนะครับ
แต่ละคนมันมีเขาเรียกว่านิสัยที่แตกต่างนะ
ครับผม
ตัวเราอย่าคิดว่าเราจะต้องทำให้ใครมาเป็นแบบอย่างที่เราอยากจะให้เป็นหน้าที่เราก็คือเราก็เลือกคบคนที่เราคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นอย่างที่เราอยากจะคบค่ะมันก็มีคนที่มองคนที่นิสัยดีมองคนที่มีน้ำใจมองคนที่แบบช่วยเหลือเอื้ออาทรกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็หาคนแบบนั้นในการคบอย่าไปเปลี่ยนใครว่าเธอเนี่ยทำไมต้องมามองที่นิสัยของฉันสินะบางคนมันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นนิสัยของเขามันเป็นความชอบของเขานะคะ
ครับ ครับ อ่ะ ครับ ครับ
หมอคิดว่าเราก็ทำแค่ให้เราเป็นคนนิสัยดีหมอเชื่อว่า เรื่องของความสวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คนมอง
ครับ
นะคนมองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีความชอบของแต่ละบุคคลไม่ใช่ทุกคนมองอ้ำพัชราภาสวย
ครับ
ไม่ใช่ทุกคนมองบางคนก็มองว่าโอปอเก๋จังเลยไหมแฟนได้เป็นแบบหมอโอ๊คหล่อ
ครับ
มันก็มีคนที่มองกันแตกต่างหลากหลายเพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราคือเราก็ทำตัวให้เป็นคนน่ารัก
ครับ
นะหมอเชื่อว่าเมื่อเราน่ารักเราจะดูน่ามองขึ้นมาเอง
ครับ
ทำไมวัยรุ่นชอบถือเทศกาลต่าง ๆ ในการเสียตัว
ของผมนี่ก็จะถือตามเทศกาลฮะ
เสียตัวทุกเทศกาลเลย
ใช่ครับ ตรุษจีนวาเลนไทน์วันปีใหม่ปีใหม่จีนปีใหม่สวีเดน ครับผมวันสงกรานต์สงกรานต์3วันรวดนะครับ บางทีนี่มีแบบแถมทิ้งท้ายด้วย16 17 18อะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้แต่วันไหลวันที่เสียเยอะสุดวันแรงงาน
ครับผม ใช่ครับวันแรงงานครับกับวันทหารผ่านศึกครับผม ช่วงนั้นได้ดอกป๊อปปี้ตลอดครับผม
ไม่ใช่วัยรุ่นทุกคนที่เป็นอย่างนั้นนะคะบางทีเราได้ยินตามโพลตามกระแสอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าน้องไปฟังจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบโอ้โหเขาตั้งใจกันจะเสียตัวกันวันนั้น
ครับ ครับผมครับ
ซึ่งถามว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องไหมเราก็คงจะมองออกว่า บางอย่างมันคือของบางอย่างเนี่ยได้มาง่ายๆคนได้ไม่ค่อยเห็นค่าเนาะ
ครับผม
ก็อย่าทำตัวเป็นของขวัญผูกโบที่เอาไปถวายเขาง่ายๆนะคะเพราะว่าสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้เห็นค่าอย่างที่เราอยากจะให้เขาเห็น
ครับ นะครับโอเคนะฮะในโอกาสนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมอโอนะครับขอเสียงปรบมือให้หมอโอหน่อยครับ หรืออาจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลนะครับกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และก็ขอบคุณด้วยสำหรับแม่กิงขิงนะครับน้องที่เป็นของขวัญสำหรับทุกๆคนนะฮะ น้องจ้านนั่นเองครับขอบคุณน้องจ้านหน่อยครับ และนี่นะครับคือช่วงนะครับ Question Share นั่นเองสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านหรือน้องๆที่มีปัญหานะครับหรืออยากจะถามอะไรก็ตามเนี่ยบางทีไม่รู้จะปรึกษาใครสามารถมาปรึกษาที่รายการของเราได้นะครับที่ www.facebook.com/ramachannel นั่นเองครับหรือสามารถดูรายการย้อนหลังได้ดูรีรัน 10-20 รอบได้ที่ www.ramachannel.tv นั่นเองครับสำหรับช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าน้องๆเนี่ยนอกจากจะหน้าตาดีหุ่นดีฐานะดีนะฮะยังมีความสามารถ หลายอย่างมากมายเลยเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าในช่วงหน้าครับช่วง Teen Show
ฝากถึงพี่คนนึงค่ะ เสื้อที่ยืมไปพ่อหนูจะเป็นชีเปลือยอยู่แล้วค่ะ
ฝากถึงน้องคนหนึ่งครับ เสื้อที่พี่ยืมมาเดี๋ยวจะคืนที่หลังครับ
ก็จะฝากถึงคนชื่อเนตรนะคะว่า ตังที่ยืมไป50อะค่ะ คืนได้แล้ว ตังไม่มีกินข้าวแล้วค่ะ ปิดเทอมไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ตังไม่คืนสักที
ค่ะฝากถึงเตยนะคะ เตยอย่างอนเยอะนะงอไม่เป็น อย่างอนเยอะเขาทำอะไรให้กดก็โอเอนะคะ
ฝากถึงวิวนะครับ ก็แม่จะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้ ตั้งใจเรียนแล้วก็ช่วยแม่ในอนาคตครับ